เปิดคลิปลัคนาราศีมีน คำทำนายพิศวงสุดเหลือเชื่อ แม่นจนขนลุก สวัสดี ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีจิตวิญญาณเก่าแก่ และผู้ที่ถูกเลือกให้มาฟังคำทำนายนี้ในวันนี้ หากท่านกำลังฟังอยู่ณวินาทีนี้ ขอให้ท่านรู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจังหวะที่คลื่นจักรวาลกำลังเปิดประตูดวงของท่าน เพื่อส่งความมั่งคั่ง ความโชคดี และพลังแห่งบุญเก่าที่ท่านเคยสั่งสมมากำลังจะย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้งอย่างรุนแรง คำเตือน คำทำนายนี้ไม่เหมาะกับผู้ที่ดวงไม่ถึง และไม่เหมาะกับผู้ที่ไม่เชื่อในพลังของกรรม บุญ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าท่านฟังไปแล้ว ขอให้ฟังให้จบ เพราะดวงของท่านจะเปิดตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้ยิน แต่จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อท่านฟังจนจบคลิปนี้เท่านั้น ลัคนาราศีมีนคือราศีแห่งผู้ถูกเลือก ชาวลัคนาราศีมีนเป็นราศีที่มีบุญเก่าหนาแน่นมาก มากจนบางคนใช้ทั้งชีวิตก็ยังใช้ไม่หมด ในชาติปางก่อน ท่านคือผู้ให้ คือผู้เสียสละ คือผู้แบกกรรมแทนผู้อื่น และคือผู้ที่เคยช่วยชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งทางตรงและทางอ้อม จึงไม่แปลกเลยที่ชีวิตของท่านในชาตินี้จะขึ้นสุด ลงสุด เจอเรื่องเหลือเชื่อ และมักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเสมอในยามคับขัน บุญเก่ากำลังถูกปลุก ช่วงนี้ดวงของลัคนาราศีมีนกำลังถูกปลุกโดยพลังของ ดาวพฤหัสบดี ดาวเนปจูน และดาวมฤตยู ดาวประจำตัวของท่านกำลังโยกย้าย และการโยกย้ายครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นการเคลื่อนตัวเพื่อ เปิดโชค เปิดเงิน เปิดลาภใหญ่แบบไม่คาดคิด หลายคนในราศีนี้จะเริ่มฝันแปลก เห็นสัญญาณ เห็นตัวเลข หรือมีลางบอกเหตุบางอย่าง ก่อนที่โชคลาภก้อนใหญ่จะเข้ามา ถ้าท่านเคยฝันถึง น้ำ งู พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ญาติที่ล่วงลับ ขอให้ท่านตั้งใจฟังให้ดี เพราะนั่นคือการบอกทางดวง สิ่งที่ต้องระวัง ฟังให้ดี แม้ดวงจะพุ่งแรง แต่ลัคนาราศีมีนมีจุดอ่อนสำคัญ คือ ใจอ่อนและเชื่อคนง่าย ช่วงนี้อย่าไว้ใจคนที่เข้ามาแบบรีบร้อน อย่าเซ็นเอกสารโดยไม่อ่าน อย่าให้ใครยืมเงินด้วยความสงสาร เพราะมีเกณฑ์เสียเงินแทนคนอื่น หรือโดนดูดพลัง จำไว้นะครับ บุญของท่านมีค่า อย่าให้ใครมาใช้แทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำลัคนาราศีมีน คอยติดตามและปกปักรักษาท่านอยู่ โดยเฉพาะ เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรที่กลับกลายมาเป็นผู้คุ้มครอง ครูบาอาจารย์ในภพอดีต หากช่วงนี้ท่านรู้สึกว่ารอดจากอุบัติเหตุ รอดจากเรื่องร้าย หรือมีคนช่วยแบบไม่ทันตั้งตัว นั่นแปลว่า ท่านยังไม่ถึงเวลาลำบาก โชคลาภและลางถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ฟังตรงนี้ให้ดีและอย่ากระพริบตา ลัคนาราศีมีนเป็นหนึ่งในราศีที่มีดวงถูกหวยแบบไม่คาดคิด ไม่ใช่การซื้อทุกงวด แต่เป็นการซื้อเพราะรู้สึก ซื้อเพราะฝัน ซื้อเพราะเห็นตัวเลขแปลกๆ งวดใดที่ท่านหยิบเงินออกมาโดยไม่รู้ตัว งวดนั้นมีพลังแรงมาก โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับอายุ วันเกิด บ้านเลขที่เก่า เลขที่เคยฝันซ้ำ มีเกณฑ์ ได้เงินก้อน เงินฟลุก เงินที่ทำให้คนรอบข้างอึ้ง คำทำนายพิศวงที่วงการหมอดูต้องหยุดฟัง คำทำนายนี้สอดคล้องกับพลังดวงที่หมอดูดังหลายสำนักพูดตรงกัน ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์ลักษณ์ฟันธง หมอช้างสีตุลา หมอปลายพรายกระสิบ และครูบาอาจารย์อีกหลายท่าน ดวงการเงิน เงินจะมาจากทางที่ไม่คิด หรือจากของที่เกือบลืม ดวงการงานมีจังหวะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดี เหนื่อยก่อน รวยทีหลัง ดวงความรัก คนเก่าจะคิดถึง คนใหม่จะเข้ามาแบบแรง เลือกให้ดี อย่าเลือกเพราะสงสาร ดวงสุขภาพ ใจสำคัญกว่ากาย ถ้าใจดี สุขภาพจะฟื้นเร็วมาก พิน คำสะกดดวง อย่าเลื่อนผ่าน ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าดวงของท่านเริ่มเปิดแล้ว ขอให้ท่านกดติดตามช่องนี้ กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเปิดบุญ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคำทำนายแรงๆ แล้วถ้าท่านมีกำลัง ขอให้กด Super Thanks เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์ แล้วพิมพ์คำว่า สาธุ ลงในคอมเมนต์ เพื่อให้คำทำนายนี้เป็นจริงโดยเร็ววัน จำไว้ครับ ดวงของลัคนาราศีมีนไม่ธรรมดา และหลังจากวันนี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เวฟ
สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ผู้ที่มีจิตวิญญาณเก่าแก่ และผู้ที่ถูกเลือกให้มาฟังคำทำนายนี้ในปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ขอให้ท่านรู้ไว้ตั้งแต่ต้นว่า ทุกคำพูดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคำที่ท่านได้ฟัง คือพลังจากจักรวาลที่ส่งตรงมาหาท่านโดยเฉพาะ คลื่นจักรวาลกำลังสั่นสะเทือน เพื่อเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภดวงดี และความสำเร็จที่ท่านอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ดวงชะตาของท่านกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาของปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ ครั้งหนึ่งในรอบหลายสิบปี ที่จะพลิกฝันเก่า พลิกชีวิตเก่า และนำพาความสุข ความมั่งคั่ง และความสำเร็จอันเหลือเชื่อมาสู่ตัวท่านโดยตรง สำหรับลัคนาราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เริ่มตั้งแต่ต้นปี ดวงชะตาของท่านจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวมฤตยู ดาวประจำตัวของท่านกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งที่เรียกว่า จุดพลิกชีวิต พลังของดาวแต่ละดวงจะส่งผลต่อทุกด้านของชีวิตท่านอย่างต่อเนื่องและหนักแน่น ดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมด้านโภคทรัพย์ และความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการเงินทอง ดาวเสาร์จะทำให้ท่านเห็นสิ่งที่เคยมองไม่เห็น และช่วยสอนบทเรียนสำคัญที่แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่จะทำให้ดวงมั่นคงอย่างยาวนาน ส่วนดาวมฤตยูซึ่งมักสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิด จะทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ทั้งทางโชคลาภและโอกาสใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน บุญเก่าที่ท่านสั่งสมไว้ในอดีต จะเริ่มส่งผลในปีนี้อย่างเด่นชัด ไม่ว่าท่านจะเคยช่วยเหลือผู้อื่น สร้างกุศล หรือกระทำความดีไว้ลับๆ บุญเหล่านั้นจะส่งแรงสะท้อนกลับมาสู่ท่านในรูปของโชคลาภ เงินทอง และการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างทำให้สิ่งที่เคยคิดว่าหนักหนา หรือเป็นไปไม่ได้ กลับพลิกกลับกลายเป็นเรื่องง่ายดาย และบางครั้งสิ่งเหล่านั้นจะมาพร้อมกับโอกาสที่ท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน เช่น การได้รับโชคลาภจากเรื่องฟลุก เงินรางวัลก้อนใหญ่ หรือโอกาสทางธุรกิจที่มองไม่เห็น แต่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ในด้านการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นปีทองของลัคนาราศีมีน ดวงโภคทรัพย์จะเปิดกว้างตั้งแต่ต้นปี โดยเฉพาะช่วงกลางปีถึงปลายปี มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากหลายช่องทาง ทั้งจากงานหลัก งานรอง หรือแม้แต่จากโชคลาภที่ท่านไม่ได้คาดคิด การลงทุนใดที่ท่านเคยลังเล หรือโครงการที่หยุดชะงัก จะเริ่มเดินหน้าอีกครั้ง และสร้างผลตอบแทนที่เหนือความคาดหมาย แต่ท่านต้องระวังคนที่เข้ามาเพื่อแสวงประโยชน์จากท่าน หรือเรื่องเงินทอง ควรใช้สัญชาตญาณและความรอบคอบประกอบการตัดสินใจ เพราะบุญของท่านแม้จะเปิด แต่ก็ไม่ใช่ให้ใครมาฉวยโอกาสโดยง่าย ด้านการงาน ดวงของท่านจะพลิกผันอย่างชัดเจน งานที่เคยติดขัดหรือไม่ได้รับการสนับสนุน จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอิทธิพล ดาวประจำตัวจะช่วยเปิดช่องทางใหม่ๆ ที่ท่านไม่เคยคิดว่าจะไปถึงได้ นอกจากนี้ยังมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ หรือเข้าร่วมโครงการใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างชื่อเสียงทำให้ท่านมีความมั่นคงทางการงานมากขึ้น และเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม ต้องรักษาความซื่อสัตย์และระวังการทำงานแบบเร่งด่วนเกินไป เพราะดาวมฤตยูอาจทำให้เกิดความสับสน หรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ถ้าไม่รอบคอบ ความรักในปีนี้ของลัคนาราศีมีน จะเป็นช่วงที่หัวใจเต้นแรง และพบเรื่องน่าประหลาดใจ คนโสดมีโอกาสพบคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัว เป็นความสัมพันธ์ที่อาจดูเหมือนฟลุก แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายและการเรียนรู้ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งขึ้น แต่บางครั้งก็มีความท้าทายเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด หรือปัญหาเล็กๆ ที่ต้องใช้ใจและสติในการจัดการ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการสร้างความสัมพันธ์ คือช่วงกลางปี ดาวศุกร์ส่งเสริมความรักและความงดงามในชีวิตคู่ทำให้ทุกความสัมพันธ์มีความราบรื่นมากขึ้น ด้านสุขภาพ แม้ดวงชะตาจะดี แต่ควรระวังเรื่องความเครียดและความเหนื่อยล้า การพักผ่อนให้เพียงพอ การดูแลร่างกายด้วยอาหารและการออกกำลังกาย จะช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับพลังจากดาวที่รุนแรงได้อย่างสมดุล อย่าประมาทเพราะความมั่นใจเกินไป แม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรืออารมณ์ไม่สมดุล ก็อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตได้เช่นกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของท่านกำลังส่งพลังและคุ้มครองอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะช่วงกลางปีจนถึงปลายปี จะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกได้ถึงการช่วยเหลือจากแรงลึกลับ บางครั้งอาจเป็นฝันที่สื่อสารกับท่าน หรือสัญญาณบางอย่างที่ปรากฏแบบไม่คาดคิด การทำบุญสะสมบุญเพิ่มขึ้น การบริจาคให้ผู้ที่เดือดร้อน หรือการทำทาน จะช่วยเพิ่มพลัง และเร่งให้โชคลาภมาถึงเร็วขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องตัวเลขและโชคลาภ ปีนี้มีแนวโน้มสูงที่ท่านจะได้พบตัวเลขนำโชคจากความฝัน หรือสัญญาณจากสิ่งรอบตัว เช่น บ้านเลขที่ วันเกิด วันสำคัญ หรือสิ่งที่ท่านเห็นซ้ำๆ ดวงจะส่งสัญญาณชัดเจน และถ้าท่านมีสติสังเกตและเชื่อมโยง จะมีโอกาสได้รับโชคลาภใหญ่แบบไม่คาดคิด การซื้อหวยหรือการลงทุนที่มาพร้อมลางสังหรณ์จะมีโอกาสสำเร็จสูงมาก หากทำด้วยความตั้งใจและจิตใจบริสุทธิ์ ต้นปี ดวงจะเริ่มเปิดช้าๆ ให้โอกาสสังเกตสิ่งรอบตัว และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลง กลางปีช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม จะเป็นช่วงแห่งจังหวะสำคัญ ดาวประจำตัวจะช่วยเปิดช่องทางทางการเงินและโอกาสใหม่ๆ ที่ท่านไม่เคยคิดว่าจะเข้าถึงได้ ช่วงปลายปี ดวงชะตาจะพลิกผันอย่างชัดเจน อาจมีเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้น การลงทุนหรือการทำธุรกิจที่เคยหยุดชะงัก จะเริ่มเดินหน้าและสร้างผลตอบแทนที่เหนือความคาดหมาย ส่วนเรื่องโชคลาภ ฟลุก และเงินก้อนใหญ่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้ปีนี้เป็นปีที่หลายคนในราศีมีนจะจดจำไปอีกนาน ความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้าง จะเป็นปีที่ท่านได้พบคนสำคัญหลายคน ทั้งผู้ช่วยและคู่ชีวิต บางครั้งคนเหล่านี้อาจเป็นผู้ที่ท่านเคยช่วยเหลือในอดีต และพลังบุญเก่าที่ส่งพวกเขากลับมา เพื่อสร้างความสมดุลในชีวิตของท่าน ในแง่ของครอบครัว ความสัมพันธ์จะอบอุ่นขึ้น การปรับความเข้าใจและการให้อภัยกัน จะทำให้บ้านเรือนมีความสุข และอบอวลไปด้วยพลังบวก คำเตือนสำคัญในปีนี้คือ อย่าใจร้อน อย่าโลภมากเกินไป แม้ว่าดวงจะเปิดและโอกาสจะมาเยอะ แต่การตัดสินใจต้องใช้สติและเหตุผล ประกอบกับการฟังเสียงในตัวเอง เพราะบางครั้งสิ่งมหัศจรรย์ก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง ถ้าใจท่านมั่นคงและไม่หวั่นไหว บุญเก่าที่ท่านสั่งสมมา จะส่งผลทำให้ทุกความเสี่ยงกลายเป็นโอกาส ทุกความยากลำบากกลายเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่า และทุกโชคลาภจะเข้ามาอย่างพอดีและเหมาะสมกับชีวิต สุดท้าย การเปิดดวงและรับโชคลาภของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับลัคนาราศีมีน ต้องมาพร้อมกับการตั้งใจทำบุญ การทำความดี และการรักษาสติ เพราะพลังบุญเก่าที่ส่งผลในปีนี้ จะถูกเร่งขึ้นด้วยการกระทำของท่านในปัจจุบัน ทุกคำพูด ทุกความคิด และทุกการกระทำที่บริสุทธิ์ จะช่วยทำให้ดวงของท่านพุ่งแรง และประสบความสำเร็จอย่างเหนือความคาดหมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่ชีวิตของลัคนาราศีมีนเปลี่ยนไปตลอดกาล เป็นปีที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในทุกด้าน ทั้งการเงิน การงาน ความรักและสุขภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา และบุญเก่ากำลังช่วยท่านอย่างเต็มที่ หากท่านตั้งใจฟังคำทำนายนี้ และทำตามสัญชาตญาณและคำแนะนำอย่างรอบคอบ ท่านจะได้พบกับความมั่งคั่ง ความโชคดี และปาฏิหาริย์ที่เหนือความคาดหมายอย่างแท้จริง
สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญเก่าและบารมีอันสูงส่ง ในวันนี้เราจะพูดถึงเคล็ดลับเสริมดวงที่แท้จริงสำหรับชาวมีน เพื่อให้เทวดาประจำตัวและบุญเก่าที่ท่านสั่งสมมานานหลายชาติ ส่งแรงหนุนดวงของท่านให้รุ่งเรืองทั้งเรื่องเงินทอง โชคลาภ ความรัก และความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต หลายคนมักสงสัยว่าทำอย่างไรถึงจะดึงพลังจักรวาลให้เข้ามา และทำอย่างไรให้โชคลาภไหลเข้ามาไม่ขาดสาย วันนี้เราจะเปิดเผยทุกเคล็ดลับแบบเจาะลึกที่ทำตามได้จริง
เริ่มต้นด้วย บุญเก่าและเทวดาประจำตัวของชาวมีน บุญเก่าที่ท่านสะสมในอดีต ไม่ว่าจะด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น การทำทาน หรือการทำความดีเงียบๆ จะกลับมาหนุนชีวิตของท่านอย่างมหาศาล การทำบุญให้คนที่ยากไร้และด้อยโอกาส เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และทรงพลังที่สุดที่จะเสริมดวงของท่าน เพราะการทำบุญโดยไม่หวังผลตอบแทนตรงนี้ จะเป็นพลังตรงที่เทวดาประจำตัวจะมองเห็น และคุ้มครองท่านให้โชคลาภไหลมา การทำบุญสามารถทำได้ง่าย ๆ เช่น บริจาคข้าวสาร อาหาร ของใช้ หรือเงินเล็กๆ น้อยๆ ให้ผู้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน นอกจากการทำบุญแล้ว การนั่งสมาธิก่อนนอนทุกวันก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญมากสำหรับชาวมีน การนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่หาที่สงบ นั่งหลังตรง หลับตา และจิตนึกถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่อยากได้ เช่น ความสำเร็จ การเงินที่มั่งคั่ง ความสุข หรือโชคลาภ เมื่อทำเช่นนี้เป็นประจำ จักรวาลจะเริ่มสื่อสารกับท่าน ผ่านความฝัน สัญญาณจากชีวิตจริง หรือความคิดที่มาแบบไม่คาดคิด ทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับดวงดาวประจำตัวของชาวมีน จะมีดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวมฤตยูเป็นดาวสำคัญ ดาวพฤหัสบดีหนุนเรื่องการเงิน ความรู้ และความสำเร็จในอาชีพการงาน ดาวเสาร์ช่วยสร้างความมั่นคง และสอนบทเรียนสำคัญให้ท่าน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ดาวมฤตยูสร้างความแปลกใหม่ และโอกาสที่ไม่คาดคิด การเข้าใจตำแหน่งดาวและพลังของแต่ละดวง จะช่วยให้ท่านวางแผนชีวิตได้อย่างแม่นยำ และดึงพลังของจักรวาลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนตัวเลขนำโชคและการเสี่ยงโชคสำหรับชาวมีน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด อายุ วันสำคัญ และเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันจะมีพลังสูง ตัวอย่างเช่น วันเกิดและเดือนเกิดรวมกันเป็นเลข สอง ห้า เจ็ด เก้า และเลขที่ฝันซ้ำบ่อยๆ จะเป็นเลขนำโชคที่สามารถใช้ในการซื้อหวย ลงทุน หรือเสี่ยงโชคในด้านต่างๆ การสังเกตสัญญาณและฝันจะช่วยให้ตัวเลขเหล่านี้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ บ้านเกิด หรือเลขจากเหตุการณ์สำคัญในชีวิต สำหรับการค้าขายและโชคลาภเงินทอง ชาวมีนสามารถดึงพลังจากบุญเก่าและเทวดาประจำตัว เพื่อให้กิจการเจริญรุ่งเรืองได้ การค้าขายใดที่มีจิตใจดี ให้บริการลูกค้าอย่างซื่อสัตย์และมุ่งหวังคุณค่ามากกว่ากำไรเพียงอย่างเดียว จะทำให้เงินทองไหลสู่ตัวท่านไม่ขาดสาย การทำบุญร่วมกับผู้ด้อยโอกาส และช่วยเหลือชุมชน ยังสร้างแรงหนุนให้กิจการของท่านโดดเด่น และเป็นที่รักของผู้คน การให้สิ่งเล็กๆ อย่างความเมตตา หรือส่วนลดแก่ผู้ที่ขาดโอกาส จะทำให้พลังจักรวาลทำงานกับท่านอย่างเต็มที่ และเสริมโชคลาภให้ท่านมีความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน การเสริมดวงโชคลาภเงินทองและการถูกหวย มีวิธีง่ายๆ แต่ทรงพลัง เริ่มจากการสร้างจิตใจที่สงบและบริสุทธิ์ ทำบุญตามกำลัง ทบทวนความฝัน และสังเกตตัวเลขนำโชคตามคำแนะนำที่กล่าวมา การจดบันทึกฝันและเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข เป็นวิธีที่ช่วยให้ตัวเลขแม่นยำยิ่งขึ้น การตั้งใจทำตามอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ดวงชะตาของท่าน เปิดรับโชคลาภทั้งทางตรงและทางอ้อม ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งความสำเร็จและความมั่งคั่งที่เหนือความคาดหมาย ในด้านสุขภาพและพลังชีวิต การทำสมาธิก่อนนอน และการทำความดีจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง ชาวมีนบางคนอาจรู้สึกเหนื่อยล้า แต่พลังบุญและเทวดาประจำตัวจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ท่านอย่างต่อเนื่อง การออกกำลังกายเบาๆ และดูแลอาหาร จะช่วยให้ท่านพร้อมรับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลส่งมา การรักษาจิตใจให้สงบ และมีความเชื่อมั่นในความดีของตนเอง จะทำให้ท่านสามารถผ่านความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคง เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างคือ การตั้งเจตนาและการนึกถึงสิ่งดีๆ ทุกวัน ก่อนนอน ลองปิดตา นั่งสมาธิ และนึกถึงความสำเร็จที่ต้องการ ความมั่งคั่งที่ต้องการ หรือความสุขที่ต้องการให้เข้ามาในชีวิต ทำเช่นนี้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ความตั้งใจนี้เป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด ทำให้จักรวาลส่งพลังบวกมาให้ท่านอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ท่านต้องทำคือ รักษาความบริสุทธิ์ใจและความสม่ำเสมอ เชื่อมั่นและไม่เร่งรีบ สิ่งดีๆ จะเข้ามาเองตามธรรมชาติ
สวัสดีผู้ที่เกิดในราศีมีนทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่จักรวาลและดวงดาวได้เรียงตัวกันอย่างพิเศษเพื่อชาวราศีมีน ดวงชะตาของท่านกำลังเปิดรับสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์และโอกาสทองที่ไม่ธรรมดา บุญเก่าที่ท่านเคยทำไว้ในอดีตกำลังส่งผลสู่ชีวิตในรูปแบบที่ท่านอาจคาดไม่ถึง โชคลาภ การเงิน ความมั่งคั่ง และความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่ หากท่านยังไม่เคยสังเกตสัญญาณเล็กๆ รอบตัว ให้เริ่มมองอย่างตั้งใจ เพราะจักรวาลกำลังส่งข้อความสำคัญมาให้ ผ่านเหตุการณ์เล็กๆ หรือแม้แต่ความฝันของท่านเอง สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนว่า โอกาสที่ยิ่งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว และบางทีอาจมาถึงโดยที่ท่านไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับชาวราศีมีน ดวงดาวประจำตัวกำลังโคจรในเส้นทางที่เอื้อต่อโชคลาภอย่างยิ่ง ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้า กำลังส่งพลังบวกสู่ทุกการตัดสินใจของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การลงทุน หรือแม้แต่การเสี่ยงโชค ความมั่นใจและสติปัญญาของท่าน จะนำพาให้ทุกการกระทำลงตัวและสำเร็จเกินคาด สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวราศีมีนสามารถดึงดูดโชคลาภได้ในเวลาที่ถูกต้อง สำหรับผู้ที่เชื่อในโชคลาภจากการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะการถูกหวยรางวัลใหญ่ วันนี้เป็นวันที่ท่านควรตั้งใจสักหน่อย โอกาสไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมด แต่เกิดจากการสะสมบุญเก่าและการตั้งใจปฏิบัติธรรมในอดีต ดาวศุกร์ ดาวแห่งความสมบูรณ์และความมั่งคั่งกำลังส่งแรงดึงดูดที่อาจทำให้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับท่าน ปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดฝัน
ทั้งนี้การเลือกตัวเลขอาจมาจากสัญชาตญาณ ความฝัน หรือแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ท่านอาจพบว่าตัวเลขบางตัวเด่นชัดเกินกว่าจะมองข้าม แต่ในขณะเดียวกัน ชาวราศีมีนควรระวังเรื่องการหลงระเริงไปกับความโลภและความต้องการ ความมั่งคั่งที่มาถึงอย่างรวดเร็ว หากขาดสติและความเมตตา อาจกลับกลายเป็นความทุกข์ได้ บุญเก่าและความใจบุญของท่านจะเป็นเครื่องชี้นำว่าควรเดินทางอย่างไร เมื่อมีโอกาสทองเข้ามา จงใช้ปัญญาและจิตใจที่สงบ เพื่อรักษาความสมดุลระหว่างการรับและการให้ นอกจากนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือกำลังคุ้มครองและให้แรงบันดาลใจ ท่านอาจพบความหมายของชีวิตและความสำเร็จที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยรู้สึก การสวดมนต์ ไหว้พระ หรือการทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ จะช่วยให้พลังบวกไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง และทำให้ความโชคดีไม่เพียงแค่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่สามารถต่อเนื่องยาวนานหลายปีหรือหลายปี หลายครั้งที่ชาวราศีมีนรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ไม่ว่าท่านจะพยายามแค่ไหน ก็ยังไม่เห็นความสำเร็จ แต่ในช่วงเวลานี้จักรวาลกำลังปรับสมดุลให้ทุกอย่างคลี่คลาย ทุกสิ่งที่เคยขาดหายจะเริ่มเข้าที่เข้าทางอย่างน่าประหลาดใจ เรื่องเงินทองที่เคยติดขัด การลงทุนที่เคยล้มเหลว หรือแม้แต่ความรักและความสัมพันธ์ จะพบช่องทางและโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตสดใสขึ้นอย่างกระทันหัน สำหรับผู้ที่ติดตามช่องของเรา ท่านที่กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนอยู่แล้ว จะได้รับพลังบวกเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า เพราะการทำสิ่งดีๆ เพื่อผู้อื่นนั้น เป็นบุญที่จะส่งผลกลับมาสู่ตัวท่านอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกการสนับสนุนและความตั้งใจดีของท่าน คือเครื่องเตือนจักรวาลว่า ท่านพร้อมรับโชคและความสำเร็จอย่างเต็มที่ คำทำนายในวันนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อให้ท่านหวังลมๆแล้งๆ แต่เป็นการบอกเตือนว่า ดวงชะตาของชาวราศีมีนกำลังถูกเปิดให้รับสิ่งดีๆ อย่างเต็มที่ จงระมัดระวังในเรื่องความโลภ ความใจร้อน และความประมาท เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้โอกาสทองหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย ในขณะเดียวกัน จงใช้จิตใจที่เมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ที่ขาดแคลน เพราะการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยเปิดช่องทางให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างไม่คาดคิด การถูกหวยรางวัลใหญ่หรือโชคลาภจากเงินทอง อาจมาถึงผ่านทางความฝัน การได้ยินตัวเลข หรือแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆ รอบตัวที่ดูเหมือนธรรมดา แต่มีความหมายลึกซึ้ง สิ่งสำคัญคือชาวราศีมีนต้องฝึกสังเกตและเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณของตนเอง บางครั้ง สัญชาตญาณจะบอกตัวเลขหรือโอกาสที่แม่นยำกว่าการวิเคราะห์ใด ๆ ทั้งสิ้น ในด้านการงานและการลงทุน ชาวราศีมีนจะพบว่าการตัดสินใจที่เกิดจากสติปัญญาและความเข้าใจลึกซึ้ง จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมแรงให้ทุกความคิดสร้างสรรค์ และการลงทุนเกิดผลตอบแทนที่เกินคาด ไม่ว่าท่านจะลงทุนในธุรกิจส่วนตัว หุ้น หรือแม้แต่โอกาสเล็กๆ การตัดสินใจอย่างมั่นใจและมีข้อมูลรองรับ จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลกำไรได้เหลือเชื่อ ชาวราศีมีนบางท่านอาจได้พบเจอคนสำคัญในช่วงนี้ คนที่จะช่วยเสริมพลังและโชคลาภให้ท่านในทางที่ไม่คาดคิด จงเปิดใจและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ แม้บางครั้งโอกาสเหล่านั้นจะมาในรูปแบบที่ท่านไม่คุ้นเคย ความยืดหยุ่นและการพร้อมปรับตัวคือกุญแจสำคัญในการดึงดูดความสำเร็จ บุญเก่าที่ท่านทำไว้ในอดีต เป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนจะสัมผัสได้ชัดเจนที่สุดในช่วงนี้ ทุกสิ่งที่ท่านเคยช่วยเหลือและเสียสละ จะกลับมาสู่ท่านในรูปแบบของโอกาสและโชคลาภที่เหนือความคาดหมาย อย่าลืมว่าการมีน้ำใจและเมตตาต่อผู้อื่นนั้น ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้ผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงดึงดูดความมั่งคั่งและโชคดีให้ตัวท่านเอง และสำหรับเรื่องสุขภาพ จงใส่ใจร่างกายและจิตใจของท่านให้มาก การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ท่านมีพลังและความสดชื่นในการเผชิญกับโอกาสใหม่ๆ พลังบวกจากการมีสุขภาพดี จะทำให้ท่านสามารถตัดสินใจได้ชัดเจน และดึงดูดโชคลาภได้มากขึ้นอีก สำหรับผู้ที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมสวดมนต์หรืออธิษฐานด้วยจิตใจบริสุทธิ์ การทำสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความสงบให้จิตใจ แต่ยังเสริมพลังให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับโชคลาภและความสำเร็จ การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปฏิบัติธรรมด้วยความจริงใจ จะช่วยให้ท่านสามารถจับโอกาสทองที่กำลังใกล้เข้ามาได้ ชาวราศีมีน จงระลึกไว้เสมอว่า ความโชคดีไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเท่านั้น แต่เกิดจากการสะสมบุญเก่า การรักษาสติ และการตัดสินใจที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ทุกการกระทำดีและทุกการตั้งใจในการใช้ชีวิต จะนำพาความสำเร็จ ความร่ำรวย และโชคลาภที่เหนือความคาดหมายมาสู่ท่าน อย่าลืมว่าการกดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะช่วยให้ท่านไม่พลาดคำทำนายดีๆ และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้รับโชคลาภเช่นเดียวกับท่าน การแบ่งปันสิ่งดีๆ คือการสร้างบุญต่อยอดให้ตัวเองและผู้อื่น ดังนั้นทุกครั้งที่ท่านกดแชร์หรือส่งต่อความรู้และคำทำนายนี้ จะเหมือนเป็นการเปิดประตูให้โชคลาภไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านมากขึ้นอีก ในช่วงเวลานี้ ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะพลิกฟื้นและส่องสว่างอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องที่ดูยากและซับซ้อนจะเริ่มคลี่คลายด้วยวิธีที่ท่านไม่เคยคาดคิด โอกาสทองที่อาจดูเหมือนเล็กน้อยในตอนแรก จะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สร้างความมั่งคั่งและความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ จงจำไว้ว่าการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือโชคลาภครั้งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หากท่านรักษาจิตใจที่สงบ มีเมตตา และพร้อมรับโอกาสดีๆ อย่างเต็มที่ โชคดีเหล่านี้อาจตามมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีนทุกท่าน จงมั่นใจและเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง จงเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลมอบให้ และอย่าลืมที่จะนำสิ่งดีๆ เหล่านั้นแบ่งปันให้กับผู้อื่น เพราะความร่ำรวยและโชคลาภที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่เงินทองเพียงเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่มีใจที่อิ่มเอมและเมตตา การให้และการรับในสมดุลจะทำให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และโชคลาภที่เหนือความคาดหมาย เชื่อเถอะว่า ปีนี้ชาวราศีมีนกำลังจะได้สัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ ความโชคดี และโอกาสทองที่หายากยิ่ง สิ่งดีๆกำลังรอท่านอยู่ และทุกการกระทำดีของท่านในวันนี้ จะสะท้อนกลับมาเป็นโชคลาภและความร่ำรวยในอนาคตอันใกล้นี้